มาแล้ว
ไก่งวงนะแม่ไก่งวงนะแม่
หน้าหมูยีน นี่ยังเย็นเหมือนเดิม
เร็วเร็วเร็ว
ใช่ไหม
เออหนูตัวบ่ได้นะในคลองนี่นะ4-5 ตัว
นัวเฮียดาวหิน
นี่หนู
เฮแล้วที่เรียบร้อย เอาละครับ ทีมงานทัดศอกได้ออกล่าอีกครั้ง ได้เยอะแล้วนะนี่
พอพอพอ พอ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 
เออ
เยอะ หนูอีกเยอะ
ว้า
เอาดิ ไม่ได้ออกโชว์อยู่นี่
ฟังเอาอะไรเนี่ย บ่ฮอมือบ่ฮอด
ไหน
เห็นแล้ว
ปิวเอาไหมมันไหม หาเบรกมันก็เล็กนะแม่ เอาเดี๋ยว เขาหู เออ
และขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันลง มันลงเลยนะคืน
มันลงกันอีกแล้วจ้ะ
นี่
นี่มันโดดอยู่นี่
โดด
ยังไงยังไงสัก
เอาไหม เฮ้ยถึงแล้ว
มาใส่
โดนโดนโดน ประมาณ ไป
ตัวนี้ยังไม่เห็นทำนี่นะ โอ้โห ไม่ได้เห็น เห็น
โบมึงมานี่เล่นท่า
นี่นี่นี่
ลายตัวมันตัวเดียวนี่
สบาย
ว่าคนโบเม่นไม่ได้ นี่แล้ว
เอาอีบะนี่
งูขาว
โอ้งูอยู่ที่นี่
กูได้ตายแล้วนะ
ตายแล้ว
ตายแล้วมีกูนอน
ยางมันกระทุนพอตอน
อืม
เขาบอกเปลี่ยน
<laughs>
เปลี่ยนยิง
ตอนนี้มีสมาชิกมาเพิ่ม มาฮอดไตยสูบหมดเลย โซฟาอยู่แล้ว <laughs> เข้าไปใกล้แล้วล่ะ
เออมาหานา
มันตาย
จับเอาก็ได้ดอก โอ้ยมันตาย
โอ้
อัน ไม่ได้เห็นเลย
อีกเยอะนะ
เร็วเร็วเร็ว แม่
โอ้ดิถือเอาไหม อันนี้
เดี๋ยวคันกระดุมกระดุมอยู่ เออกระดุมนะ
พอใส่แล้ว พากันเบิ่งเลยพากันเบิ่งเลย
เฮ้ยปล่อยปล่อยอย่าทิ้ง เก็บเลยเด้อเก็บเลยเด้อ
อัน
พ่อใจวะ
ยึงเลยสิ
เดี๋ยว ไหนวะ
ลุกดิ ตายแล้ว
ตายแล้ว ทำเลย คุณละมอม
คุณละมอมอะ
โอ้จะหอดใจวะ
ว่าแม่นเขาหลังหูเลยบริแม่นเขาเนาะ
พาอยู่นี่เดินไป
ปกติ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปไม่พักเลย
เดี๋ยวจึงแล้วนะ
กูไป
กูอยู่เทิง
ลงเหรอ
เจ็บไปแล้วเจ็บไปแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ในป่า
เดี๋ยวไหมเอาไหม
เอาไหมเอาลบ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 
บ่บ่บ่เนี่ยบ่กลายมา
โอ้ถือบาทนี้โอ้
โอ้
ไปหุ่นเนาะ
ตัวบักใหญ่
ปกติเรื่องนี้เขาจะลังหูอย่างเดียวนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย
ออกสิ
เดี๋ยวได้ให้มันเอาไหม
เฮ้ยข้างห้าไม้
ลงนั่นนี่นี่
ติดชิงซ้ำ
นั่นนี่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเอาไหม
เอาเลยแม่มัน
เอาไหมเอาไหม
เร็วเลย
ซับเลยนะ
ไปเร็ว
เจ๊บางยาวแล้ว
วุ่นวายจังหน่อยครับช่วงนี้วุ่นวายจังหน่อย
โอ้ยยิงบ่ได้คุณตามึง
ถ้าเป็นระวังดิ ดูแลดิดูแลดิดูแลดิ
ลงแล้วลงแล้วเข้าไปแม่มา
ไปเนี่ยดู
ลงเลยดิ อันนี้แม่มาเข้าไปแล้วลงเลยพี่
คนยิงไก่พวกเขาพี่
โอ้ย
นี่เหยียบแม่นเนาะไปไม้
ร้อนอยู่เลย บ่ถือเหยียบก็บ่ได้ ห้าไม้น้อยๆบ่ถือมีแต่พวกหวาน อยู่ในพื้นนะ
เร็ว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 
ยิงเลย
กูไปทางเดียวเลย
โอ้ยกระจายคุมตา
โอ้ ว้า
ไหนเหมือน
เก็บแก๊บ
ว่ามีบาดเจ็บเนี่ยมือนี้นะ เอาเนี่ย
เอามวยหนูดอกเอา
ใบมันตีงอยู่เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยนี่
เอาไหมเจ๊ดิมุมเจ้าเลยนี่ มุมเจ้าเลย
เจ๊
<laughs> มันคือนอนลงคืน
ออกอยู่
จับเอา
ยักษ์ข้อใส่
ทันบ่ทัน
ไม่ทันอีกแล้ว
บ่ทัน
บ่ได้หนูเป็น
โอ้ย เบมอยู่หึงขวามามึงนะ
โอ้
ตีน้ำแข้งกับว่าแห้งเลย
ได้หรือไม่ ทันหรือบ่ทัน
ไม่ทันไม่ทันจะหอดใส่
อ่านเป็นเปลี่ยน
ยิงกับบริษัทถึงจะง่าไหม
วันนี้เห็นกองเขาจริง
ยิงอย่างเดียวเลย
กูบ่ยิงจนบ่สอด
เออเฟรมดิไหม
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วมา เร็วเร็วเร็ว เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวเอ๊ะ เดี๋ยวกูยังเลี้ยงขวดน้อย
อืม
เข้าผ่าบาน ตัวย้ายเหล่าตัวบันกินเป๊ก
มันมีมาแล้วโห ต้องใช้เวลานะคือปล่อยมาแล้วล่อมไปเรื่อยๆนะ ให้มาไล่กวาดพื้น
นี่เขาห้องบ่ตัวบ่ไว้อันนี้ยังไว้
หนูน้ำใหญ่
ทำนี่โค
นี่ได้ได้นี่ได้ได้ กู กู กู
ไปทางไหนเลี้ยง
หนีดีกว่า
มึงสกิดหน่อยดิเปลี่ยนไหมมึงสกิดหน่อยดิ
มอบมัน
เออ เหมือนว่ายึงเอาแล้วยึงเอาแล้วตายวะที่ทางนี้นะตาแตกวะเลย
โกโปแตกครับ เร็ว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 
โอ้โห
ดีแล้ว
ฮะ ฮะคือบึบบับบึบบับประเดี๋ยว
เจ๊ยึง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 นะยึงนะยึงนะ
เรียกหัน
ขอเศร้าขนาด
ตัวนึงเรื่องสวนเรื่องสวน
เจ๊ยึงหลัดเลย เออจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
หัวลุง อุ้ย แล่นเร็ว
เจ้ากระซากเลยบอลเจ้ากระซากเลย
เลย
ไปเข้าไหม
แกยังบ่ชึ่งไงยิง
ลงแล้ว
เร็วเร็วเร็วเข้าไปเข้าไป
เห็นแล้วฟ้าหู ลงแล้วฟ้าหู
ว่าไวขนาด พี่มาง่าพี่มาง่าพี่แล้ว
ลงมาโค้งนี่เนาะ
เออ มาง่าทางนี้แหละบุเห็นมันลง
เร็วเลยกูไป
ปอบ
เราเปรียมแน่นอน
เป ม
ไปทางใดเดียว
มึงยิงเจนอยู่หรอวะ
เลี้ยงเอาได้ไหมในดากนะอู้
เอาไหม
หาจะไม่ได้
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยว
โอ้ โค้งเลยอยู่ข้างใต้
อืม
ไปลงวะ
ผมบอกผมยกกันเลยครับ
สองหูดิ ปลาหูผม
เออหูกับผูแบบนี้
อืม
นะ ยัง
ผมมีบังกะโพกนะ ซองหูอยู่ใส่
เห็นเนาะ
อะไรเลยนะ
เพี้ยนหลังนะเดี๋ยวนี้สิพี่ดิกิ่งไม้ดิตบอันทวนอย่างเดียว ฮะ บ่มีไฟแววเนาะ
ไม่แนะนำเหรอ
เดี๋ยว เออ
ก็เปียงพวกเราไปเอา
นะปล่อยฮะ คอยบอกทอดได้บอกทอดได้
อีกเยอะ
เดี๋ยวทางไปอีกทาง
เอ๊ะเขาอัดแล้วมันก็
ไม่อยากเอาง่ายแต่ผมหกเข้ามา
มันไผนะคุบ
เจ้าเลย
ทารุณอยู่แล้วเขาอันเหยียบมัน
บ่ทารุณดอก เศร้าทารุณแล้วล่ะจะมันทางไง
ของข้าเจ้าคือตัว เทเหล่าครับเทเหล่าน้ำทิ่ม
พองหนูครับพองหนู ธรรมดามันอยู่กลางท้องนะมันบ่มี ขวดเพียงกับพองลงไป
ได้อยู่ เห็นแต่หางปะโค
ว่าไม่ทั้งคือหึงนะ
ความมาก็หึงหักไปงามนึงแล้ว หักออกวะ
โอ้ยขวดหลัง
นี
บ่นะ
่
ถ้ามันถือมาเอาให้เจ๊ไอเจ๊ให้เจ้าเลย
ต้อง
มันสิฮาที่ครับมันแบบมันเว้าวะอันเราคอยเททิมเบิดแล้วดิ ถือว่าไม่เขาดูนี่บ่สิ กูเงียบกิ๊บเลยวะ
บุพอดิ
พาราตาแตก
น้ำบุพอดิ
บ่บวกบ่เบียดอย่างเลย
จริงดิ
กูว่ามันเอาดากอัดไว้ ไปเจ๊ไหมขันนึง
เหลือแต่ขวดเหล้า
ว่ามันอยู่หูนี่บ่เนี่ย
มีผู้เป็น
ไอ้เรื่องกูยืมใหม่นี่
ตันจุลุ
มันร้อนอยากขึ้นมา
ตามไหมครับ
เลยวะ โอ้
มันมีหูหนึ่งอยู่นะนะ
นี่ดิ
เออ
โอ้หนึ่งนี่
นี่เด้มือนี่เด้
ดูดเล่งใหม่ลงไปว่ากู
น้ำที่บกเลย เพราะว่ามันกินน้ำเข้าไป
เอาดำนี่หูแบบนี้
กูว่ามันเป็นหูสอดขึ้นเทิงนี่
กระปู แรงกระปูดำนี่สองหูดำ
หูแยกเลยเนาะกระปูรุ่นใหม่
นี่บาดนี้กูพอ
ยานขึ้นมาหุ่น
อะไรกันเนี่ย
มันบ่ได้จ้ะนะพอใส่ขวดเหล้ามา เหี้ยเอ้ย
ไปไปไป
โอ้ยเฮาสางน้อยลองขวดเหล้ามา
ไผพวกนั้นไปนอนอหย่างไอ้เจียว
สองหก
ลืมไหม มึงเชื่อแล้วมันแล่นมายุดในเกือบบูทกูดิ
สตันกับบูท
มันมาอยู่หลังเกือบบูท
ไม่
ต่อเอ้ยดิรัดไปดิบอยมันลบดิ จักน่ะเหยียบมาได้เหรอคำจึงอยู่ในเกือบบูทกู
เจ้าเดาะ เดาะก็มา
โอ้ลืมเลย
ตั้งขา
ตายแม่ขาจ่องเลยดิ
บักเดียวอย่าเอาของสูงมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดู
แมงเข้าตา
โอ้
เดี๋ยวมันออกข้างๆเลย ไปใส่ เออ กูบ่เห็น เราบอกได้ว่าเขาหู
แล้วเสียมันลบหาบักจัก คนหมู
ง่าย
เฮีย
เอาแฟน
น้อย
นี่แหละ
นี่ฝีมือกระหงสุโรด
แม่นตัวนี้เนาะบ่ได้แม่นน้อยโพด
นี่
นี่ที่เด็ด
บ่รถใหญ่
มันก็อยู่ในนี้เลยเพื่อนเขาลุกล้นอยู่ในนี้ ถ้ามันปึดไปบักนึง
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้ถึงบ่ได้ถึงนี่
โอ้ยยิง
บ้า
เอามันอยู่
เอายิงบ่ได้ถึง
สุเจ้าคือบ่แม่นแท้เลย
โอ้ยิงบ่ได้ถึง
เจ้ามาเมื่อกี้เลย โอ้ยเอาเลยล่ะ
สุเจ้าบ่แม่นอีหลีโอ้
ไม่สนใจก็เลย
คอยยิงน้ำหลังนี่เกิดคอยเลยยิงถึงได้ได้
หีหอยเด้อเนาะออกเลย
บ่ตีบ่ตี
เร็ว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 นี่
ยังไงง่วงแน่
นี่
เร็ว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 นี่แดงนี่ แดงนี่เร็วเร็วเร็วนี่ เอาแม่
มากินก็เอามัน
เปลี่ยนรถเกือบบูท
เจ้าคือหลินน้ำเลยเจ้
เดี๋ยวงั้นลงโทษ
โอ้ไปพอ
เบิดบ่งการเนาะ บ้านว่าเขาก็นั่นล่ะ
เดี๋ยวรัก
เขียนรักหนู
ก็อย่าเกินไป
ทีมนี่นกเจ้านะเขาบ่เอานกหลัก
โอ้ย กลัวบุเรือมา
แต่เจ้าบ่ได้เอาตัวนั้นนะเจ้าบ่เอาตัวข่อยลงไปเอาเด้